สวัสดีคะ่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วที่เรามีปัญหากับทางโรงแรมเรื่องทาง booking.com ไม่ได้ส่งใบคอนเฟิร์มการจองห้องมาให้กับทางโรงแรมนะคะเราจึงเข้าพักที่นี่ไม่ได้แต่ถ้าจะพักก็จะต้องบุคกห้องใหม่นะคะในราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมด้วย ในเรื่องราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือเราไม่พอใจในการให้บริการของเขาค่ะระหว่างที่สาวแปมคนโก้กำลังเคลียร์กับเจ้าหน้าที่โรงแรมนั้นเลขาหมูของเรา ก็ไวจริงๆนะคะนางเข้าไปเสิร์ชหาโรงแรมในอินเทอร์เน็ตจนเจอโรงแรมใหม่อีกโรงแรมหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟด้วยค่ะพวกเราก็เลยตัดสินใจย้ายมาพักที่โรงแรมแห่งนี้นะคะได้ห้องพักเป็นห้องรวม3เตียง1ห,ห้องน้ำ เย่ yeah, ได้ที่พักแล้วค่ะคืนนี้พวกเราก็เอาของมาเก็บอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปตะลุยราตรีกันค่ะ that's okay No. About. And if ever we're caught and pass on the street, I hope you get excited and I just turn my cheek. Break up suck, they always do, but i You know. I only broke up with you. And if you find someone new, anyone becomes too. If I'm tired.